สวัสดีค่ะ นำเหรียญหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่น5แชะสำเร็จธงชัย 3 เหรียญ 3 เนื้อ 3 องค์มาให้ชมกันค่ะ หลวงพ่อสำเร็จรุ่นนี้นะคะ สมเด็จธงชัยแห่งวัดไตรมิตร และหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีได้ร่วมปลุกเสกด้วยค่ะ ออกเมื่อปี 2565 ค่ะ เดี๋ยวให้ชมทีละเนื้อค่ะ สำหรับเนื้อนี้นะคะจะเป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาลายเสือค่ะ ด้านหลังของเหรียญนะคะ และเนื้อนี้นะคะก็คือเนื้อบอลเงินซาตินค่ะ ทุกเนื้อจะมีโค้ดและหมายเลขกำกับนะคะ เหรียญที่3นะคะจะเป็นเนื้อทองแดงผิวมันค่ะ ณ เวลานี้นะคะ ท่านใดสนอกสนใจก็ทักถามเข้ามาได้นะคะ หลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ รุ่น5แชะสำเร็จธงชัยค่ะ